สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับบอสบอยซ้อแอนก็เดินทางนะครับจากชลบุรี ก็รีบเดินทางนั่งเครื่องกลับมาที่ขอนแก่นแล้วก็ต่อรถมาที่จังหวัดมหาสารคามมาบ้านพักเพราะว่าวันนี้ เป็นวันที่ทุกคนนะครับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทั้งเก่าทั้งใหม่ก็จะเข้าบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยวันนี้บอสบอยกับซ้อแอนก็เลยต้องเข้าไปพบปะไปพูดคุยในหลายๆประเด็น เกี่ยวกับ งานนะครับดังนั้นก็ลองไปชมไปดูบรรยากาศของวันนี้นะครับ
ค่ะและในลำดับต่อไปค่ะขอกราบเรียนเชิญหัวหน้าบอยศิริชัยพร้อมด้วยภรรยาคุณแอนอรดีค่ะกล่าวต้อนรับสมาชิกหมอลำใจเกินร้อยปีที่8และแนะนำบุคลากรชี้แจงวัตถุประสงค์การอยู่ร่วมกันกฎระเบียบกติกาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านครับผมบอยศิริชัยหัวหน้าคณะหมอลำใจเกินร้อยครับผม
ค่ะแอนอรดีค่ะ
ก่อนอื่นก็ด้วยความยินดีแล้วก็ ขอต้อนรับสมาชิกทั้งเก่าทั้งใหม่เข้าสู่ช่วงการที่เฮาสิฟอร์มผลงานปีที่8ของหมอลำใจเกินร้อยด้วยความยินดีครับก็ขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้ความเชื่อใจแล้วก็ ไว้วางใจคิดว่าหม่องนี้สิเป็นหม่องทำมาหากินหม่องเพิงหม่องอาศัยของทุกๆคนแล้วก็มาฝากชีวิตมาใส่ชีวิตร่วมกันในบ้านหม่องนี้นะครับก่อนอื่นก็สิก่อนผมสิ เบ้าเรื่องต่างๆก็สิให้แอนอรดี ให้กำลังใจทุกคนก่อนครับ
ค่ะกะยินดีต้อนรับนะคะสมาชิกของหมอลำใจเกินร้อยบ่ว่าสิเป็นทั้งเก่าและก็ใหม่ค่ะอันนี้ก็สมาชิกใหม่คือกันเด้แต่ว่าก็ตื่นเต้น <laughs> เพิ่งได้มีโอกาสมา ให้กำลังใจในมื้อนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆคนมีความฝันและก็มีเป้าหมายที่ได้เดินทางมามื้อนี้ และก็นี่ก็คือโอกาสแล้วนะคะได้มีโอกาสเฮ็ดแต่หลายคนนี่อาจจะบ่ได้มีโอกาสจังซี่แต่ว่าตอนนี้ทุกๆคนมีโอกาสแล้วโอกาสได้ทำตามความฝันโอกาสได้มี งานได้มาหาเงินแล้วก็ได้มาเฮ็ดในสิ่งที่ฮักก็อยากให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็ อดทนพยายามบ่ว่าในมือข้างหน้ามันสิเป็นจังไดเจอกับปัญหาอีหยังก็ขอให้อดทนแล้วก็ ขอให้หนักแน่นแล้วก็ขอให้เชื่อมั่นในองค์กรแล้วก็ในบ้านหลังนี้นะคะ ว่าสิพาทุกๆคนไปสู่ยังเป้าหมายค่ะก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้ค่ะ
ก็ถือว่าอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับการเปิดนะครับฤดูกาลที่ 8 นะครับในช่วงของการเรียกทุกคนเข้ามาซ้อมไม่ว่าจะเป็นทีมแดนซ์นะครับแล้วก็ศิลปินเกี่ยวกับเตรียมความพร้อมในการเริ่มต้นฤดูกาลที่ 8 ของหมอลำใจเกินร้อยก็หวังว่าทุกคนนะครับก็จะสู้ไปด้วยกันนะครับในปีที่ 8 กับหมอลำใจเกินร้อยสำหรับคนหลายคนที่มีโอกาสนะครับทั้งเก่าทั้งใหม่คนที่ใหม่ก็ต้องสู้นะครับบนเส้นทางสายนี้ก็ได้ข้อคิดดีๆจากทั้งบอสบอยแล้วก็ซ้อแอนนะครับ